ค่ะเพื่อนๆ อันนี้คือดิน กับเปลือกมังคุดที่เราผสมกับ น้ำปุ๋ยหมักขี้วัวนะคะ นี่ เมื่อผสมแล้วหมักแล้วหน้าตาก็ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็ จะมี EP ต่อไปก็คือเราจะเอาไปใส่ ต้นมะเขือนะคะ ต้นมะเขือที่ เราตัดแต่งกิ่งแล้วก็กำลังจะเกิดเชื้อรานะคะค่ะ เราก็ในเปลือกมังคุดเนี่ย ยางของมังคุดเนี่ยจะช่วย ยับยั้งการเกิดเชื้อราของรากนะคะ ของราก ค่ะ เราต้องเอาไปผสมกับดินนะคะ ผสมกับดินกับ ลงในดินนะคะ ลงพื้นที่นะคะ ค่ะ ถ้ายังไงแล้วก็ให้เพื่อนๆติดตาม ใน ช่วงต่อไปนะคะ EP ต่อไปว่าเราจะเอาเปลือกมังคุดเนี่ยลงไปในดิน ที่ป้องกันเชื้อรายังไง แต่สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้เท่านี้ก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ